สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนนะครับ ในเรื่องของหลักการร้องเพลงเบื้องต้นนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ3เรื่องนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ในการขับร้องเพลงเบื้องต้นนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นการ ฝึกการหายใจนะครับ ถือว่ามีความสำคัญนะครับในการร้องเพลงนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือ การวอร์มปากวอร์มลิ้นนะครับ และเรื่องที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ วอร์มเสียงนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับในวันนี้นะครับ ก็คือการฝึกการหายใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการฝึกยังไงบ้าง นะครับ การหายใจนะครับก็คือ เวลาเราหายใจเข้านะครับ ท้องจะต้องป่อง นะครับ เวลาเราหายใจออกท้องจะต้องแฟบ นะครับ นี่คือหลักการสำคัญ นะครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาหายใจเข้านะครับ เราไม่ยกอกขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ ข้างบนต้องนิ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด เวลาหายใจเข้าคือท้องจะต้องป่อง นะครับเดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวยืนให้ดูนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับท้องจะป่องเวลาหายใจออกก็ ท้องแฟบนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าท้องป่องนะครับ หายใจออกครับ ท้องแฟบแบบนี้นะครับนี่คือวิธีการนะครับ ทีนี้นะครับการฝึกนะครับ เวลาหายใจเข้าให้เราหายใจเข้าทางปากนะครับ และเวลาหายใจออกนะครับ ให้เราทำเสียง แบบเสียง S นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ หายใจเข้า หายใจออก หรืออาจจะนับในใจนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจออก จนกว่าจะหมดลมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะครับ 5 ครั้งนะครับ เริ่มครับ 1 ครับ 2 ครับ 3 ครับ 4ครับ 5ครับ นี่นะครับคือหลักการหายใจนะครับ ต่อไปเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่2ก็จะเป็นการฝึก การวอร์มปากวอร์มลิ้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ คือการใช้นิ้วกดที่กระพุ้งแก้มตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เป่าลมออกมานะครับ เป่าลมออกมาเพื่อให้ปากมันสั่นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลากให้ยาวๆนะครับ พยายามลากให้ยาวๆนะครับ อย่างน้อยนะครับให้ทำ5ครั้งนะครับ เริ่มกันเลยครับ ครั้งที่1นะครับ เป่าให้ยาวๆนะครับ ต่อไปครับ ครั้งที่2ครับ ต่อไปครับ ครั้งที่3ครับ ต่อไปครับ ครั้งที่4ครับ ต่อไปครับ ครั้งที่5ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการวอร์มลิ้นนะครับ การวอร์มลิ้นก็ไม่ยากนะครับ ก็คือการพูด รอเรือนะครับ โดยลากเสียงยาวๆนะครับ วิธีการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รอ นะครับ รอ นะครับแบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ เราไปลองทำมันดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองทำพร้อมกันนะครับครั้งที่1นะครับ ลากเสียงให้ยาวๆนะครับ รอ ครั้งที่ต่อไปครั้งที่2ครับ ครั้งที่สองนะครับ ต่อไปครั้งที่สามครับ ต่อไปครั้งที่สี่ครับ ต่อไปครับครั้งที่ห้าครับ นะครับครบแล้วนะครับ ต่อไปเรื่องที่3นะครับ ก็คือเรื่องของการวอร์มเสียงนะครับ เป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับเราจะมาชมนะครับในการฝึกไล่เสียง บันไดเสียง C major scale นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะไล่เสียงตั้งแต่โดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่เสียงที่1นะครับให้นักเรียนฟังเสียงของเครื่องดนตรีก่อนที่จะร้อง นะครับ เริ่มกันเลยครับเสียงโดครับ ออกเสียงพร้อมกันครับเอาใหม่ครับอีกครั้งหนึ่ง โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ต่อไปไล่เสียงกลับนะครับ เริ่มครับ โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด สามเรื่องนะครับวันนี้นะครับที่ครูได้แนะนำนักเรียนไปนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการหายใจนะครับ เรื่องที่2ก็คือในเรื่องของการวอร์มปากวอร์มลิ้นนะครับ เรื่องที่3ก็คือในเรื่องของการ วอร์มเสียงนะครับ ทั้ง 3 เรื่องนี้ถือว่ามีความสำคัญนะครับ ในเรื่องของการร้องเพลงเบื้องต้น นะครับ คิดว่านะครับท่านนักเรียนได้ฝึกนะครับ นักเรียนคงจะร้องเพลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ และร้องเพลงได้ดีขึ้นอีกเยอะเลย นะครับ ก็ฝากนะครับให้นักเรียนได้กลับไปฝึก นะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม วิดีโอการสอนในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ